มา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  อยากเสียความมั่นใจไว้
เลยมาเลยนอนนะควักเด็ก
เอาเอาเอาจับคู่จับคู่
จับไม้จับไม้
บางบางบาง
คู่จับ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 คู่ชุบเพื่อนด้วยนะ
มาก็เดินจุบเพื่อนด้วย
เสียหลัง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 
สวยสวยบาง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 จะตายแล้ว บางจะไป
มามามา
สวยครับ
ครับ
สวยครับพี่เลิฟ
น้ำก่อนแดง
โทษพี่
ชุบพี่แอนแล้วชุบพี่แอนแล้วชุบพี่แอนแล้วลุงวางลุงวาง
ชุบชุบบิลลี่อยู่
ขอโทษครับ มาเจมาเอากูดิ
ดึงเพื่อนชุบออกหน่อยดึงเพื่อน
เอาชุบเพื่อนนะเอาชุบเพื่อนตัวเดียวตัวเดียวไม่ต้อง
เอาไปเล่นตรงกลางชุบเพื่อนด้วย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 
เอาเพื่อนขึ้นให้หมดเอาเพื่อนขึ้นให้หมดแล้วเล่นตรงกลาง
เพื่อนหมดแล้ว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 เพื่อน
หมด
เก็บอาวุธเก็บอาวุธ
หมดแล้วหมดแล้ว
จินอยู่ไหนวะมาเจมายังไงล่ะ